สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของพ่อเหวคนเลี้ยงวัวนะคะ เพิ่นให้เป็นประจำนะคะให้ต่องวดสำหรับงวดนี้ให้มาแล้วนะคะ เป็นสามตัวหางเดียวเน้นบนนะคะ แล้วก็สองตัวล่างนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
สามตัวและสองตัว
ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็จะมาตามแนวทางของพ่อเหวนะคะ พ่อเหวคนเลี้ยงวัวนะคะ ตอนนี้แม่น้องระดากำลังจะมานะคะ เพิ่นกำลังเดินทางมาถ่าจักหน่อยเด้อค่ะเราก็มาชมบรรยากาศบ้านๆแถวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตามท้องไร่ท้องนานะคะ โอ้ลมเย็นเย็นพี่น้องนะคะ นะคะบรรยากาศดีดีนะคะนะคะ พ่อเหวกำลังไล่งัวมานะคะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์พ่อเหว บ่ได้ไปทำงานนะคะ เพิ่นมาเลี้ยงงัวนะคะ นะคะ แม่น้องระดากำลังมาถ่าจักหน่อยเด้อค่ะ
ผู้ดีจากปากข้างเหรอดีกันคน
นะคะ เพิ่นผูกงัวไว้นะคะ
บรรยากาศเย็นอ้าข้าวโพดเพิ่นยังขึ้นงามไปทางนั้น
ขายบ่ได้ตอนนี้งัวบ่เป็นราคานะคะงัวถูก
ว่าบน
หาตัว
โอ้เย็นแต่ว่า
ไปเลี้ยงพุ่นมันเป็นที่ที่
ที่เจ้าที่ปลูกมัน
อ๋อมันมันปลูกมัน
ว่าเจ้า
พี่น้องเอ้ย
ต้องรอเดือนโอ้ยลมขนาดพี่น้องลมเย็นเย็นโอ้ยแนวนี้หนูก็
เป็นเย็นเนาะกัน
ผูกงัวไว้หนูก็นอนนั่นแหละนี่หลับเลยเหรอ <laughs> บรรยากาศเป็นตานอนตานอนเนาะพ่อ
ลมเย็นเลย
ถ้าบ่เป็นวันหยุดก็บ่ได้มาเลี้ยงมันบ่ค่ะ
บ่บ่ได้มาอยู่
อ่า โอเค
บรรยากาศเนาะเป็นตานอนเลยเนาะ
<laughs> แม่น้องระดา
ต้องเปิดพัดลมก็ต้องใส่เบอร์ต้องเปลืองไฟเลยพี่น้องเอ้ย
เถียงนาเนาะพ่อเนาะ
อ่า
มีไม้เฮ็ดเถียงนาน้อยนอนโอ้ ปู่กับย่าไปเข้าฝันบ่ค่ะตั้งแต่เฮ็ดบ้านให้ปู่กับย่ามานี่
บ่ก็บ่มีแต่ฝันว่าได้ได้พระเก่าซื่อ
อืมฝันได้พระเก่าฝันแต่มื้อใดพ่อ
เออ ฝันเมื่อคืนวาน
อืมฝันดีเนาะ เลขอาจารย์ให้มาไป
หายมาแล้ว
ท่านใจดี <laughs> เอฟ ซี ว่าไปตามพ่อเวหน่อยนะ <laughs> ก็บ่อยากโทรดิมีเบอร์โทรอยู่บ่อยากโทรมันบ่ได้บรรยากาศแม่นบ่แม่น้องระดา
แม่แม่โทรมาวันอาทิตย์
มาจั่งซี้ได้บรรยากาศ
ไปเลยว่า
แม่น
เบิ่งตามธรรมชาติดีพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะคันโทรเอามันก็คือเว้านิทาน <laughs> เลยบ่มัก
อ่า
เพิ่นให้มาตัวใดพ่องวดนี้ให้สามตัวนำบ่
อายุสามสิบ
อืมตัวใดสามตัว
แม่นอัน ห้า สามแปด
ห้าสามแปด
อ่า
แล้วมีสองตัวบ่
ละล่างก็ ห้าหนึ่ง ตัวเก่าซั่นเพิ่นว่า
ล่างหาหนึ่งข้างบนหาสามแปด
ครับ
ให้ซ้ำนี่ส่วนมากแนวทางของพ่อเหวเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันมักจะไปลาวเนาะ
แม่น
ลาวอาจจะเป็นลาวมื้ออื่นเนาะ
เราก็เป็นมือ
ครับ
ส่วนมากนนทิยามาตามพ่อเหววันอาทิตย์ยามมื้อมื้อถัดไปนี่เป็นลาวนี่ บางครั้งเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อ
เออ
แต่ว่าพ่อเอามาปล่อยนี่พ่อบ่ได้ซื้อเด้เนาะ
บ่เอาว่าอันวางอันนั่นเด้มันออกหกศูนย์หาซื้อไปเนาะอืม
มันบ่ค่อยมีคนขายเนาะ
เออ
มีแต่รัฐบาลไทย
เห็นบ่เห็นบ่จักอีหลีเขาก็บ่ขายให้นะบ่ง่ายโลด
อืมห้าสามแปดกับห้าหนึ่ง
ครับ
เพิ่นให้มาแต่มื้อใด
อันนี้สองสามมื้อครับ
คล้ายๆว่าให้มาแล้วพ่อก็ฝันว่าได้พระนี่บ่เอ้าบ่แม่นเลขเข้าแล้วติพระทองคำหรือพระจั่งใด
แม่น เขาเขาก็พระพระเก่าๆแหม
พระเก่าๆฝันดี
ก็สิปิ้วไปดอกเอ้ย
<laughs>
ต้นแห้งค่ะ <laughs>
แม่น้องระดาเพิ่นปวดขาเพิ่นบ่ได้ยืนเด้อค่ะให้รถเพิ่นไปก่อนไปเลยไปเลยแล้วพ่อตีว่าจั่งใดพระเก่าๆนี่
เขาเขาเขาจะว่าเออมันแล้วเขาก็ว่าอันเลขเพิ่นว่ามาตัวนี้ก็ตัวนี้ตัว
บ่อันฝันว่าได้พระนี่บ่ตีเป็นเลขบ่
บ่บ่ <laughs>
แป้งตีดู <laughs> เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้พระหรือว่าเลขเข้าแล้ว
แต่ว่าเลขเขาว่าเก้าพันตัวนั่นเกิดมันผู้เฒ่าเนาะ
อืมเพิ่นเอาเลขมาแล้วเพิ่นฝันว่าได้พระเด้อพี่น้องพระเก่าๆเบิ่งดีแล้วบ่อยู่นำฐานพระบ่มีเลขบ่พ่อ
บ่
แต่เก่าคน
พระพระบ่มีแม่เพิ่นว่าพันเอาพระให้ซื่อแม่
อืมฝันเอาพระให้ผู้ใดเอาพระให้พ่อ
พระเก่าๆ จักไผเอาให้ว่าง่ายผู้เฒ่า อืม
อืมผู้เฒ่าเอาให้โอ้ฝันดี
อืม ผู้เฒ่า
แต่ว่าเลขเพิ่นให้มานี่หยังก็ว่าหั่นห้าสามแปดเนี่ยเนาะ
แม่นห้าสามแปด
ห้าสามแปดข้างล่างห้าหนึ่ง
ครับ
อืมสามห้าสามแปดปีใดเนาะสามแปดออกบ่อยๆ
<laughs>
พัก
ที่แล้ว
ปีที่แล้วเนาะ
แล้วมันข้างหลัง
ห้าสามแปดกับห้าหนึ่งเพิ่นเน้นตัวใดบ่เพิ่นเน้นบนหรือเน้นล่าง
เพิ่นให้เน้นบนครับให้เน้นบน
เน้นบน
เออเน้น
ข้างล่างบ่เน้น
เออ
เดินบนก็คือ
เลขพ่อเวนี่บางครั้งก็ให้สองโตมาสองคู่ บางครั้งก็ให้สามโตมาคู่เดียวนะคะเพิ่นจะแต่ละงวดแล้วแต่เพิ่นจะให้ให้มาแบบใดพ่อก็เว้าไปตามความจริงแม่นบ่คะ
ครับ แม่น เออ
แล้วใกล้ๆมื้อจั่งสิมาถามอีกเด้อเอาเลขมาแล้วฝันดีบ่นะคะ
แม่ หาเพิ่นมามาอีกหาตามจริงก็เพิ่นก็มาใหม่แต่ว่าเพิ่นปล่อยก็ปล่อยไปแล้วไปเลย
อืม
เขากับเขาบ่เขากับ
อืม แต่ว่าเพิ่นให้ตามตัวเก่านำห้าหนึ่งเนาะห้าหนึ่งงวดที่ผ่านมายังบ่ทันออกเนาะก็บ่แน่เนาะอาจจะออกงวดนี้บางคนก็ลืมเด้เนาะเลขตัวเก่าบ่มักตามตัวเก่าเอาตัวใหม่ไปเรื่อยๆ
เออ เออตามเออ แม่น <laughs> เออ
ว่างวดที่แล้วมันดังแล้วงวดนี้มันจะอาจสิน้อยมางวดนี้ก็ได้
บัดนี้ แม่น ออกงวดนี้ก็โอ้ยลม เสียงสิบ่ค่อยชัดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะ สรุปว่าแนวทางของพ่อเหว เอ่อเพิ่นผูกงัวไว้นะคะ ห้าสามแปดกับห้าหนึ่ง
ครับ
เพิ่นมั่นใจบนมันบ่ค่ะเน้นบนเน้นบน
ครับมันใจบน
เอ่อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แนวทางของพ่อเหวบางครั้งก็ไปประเทศลาวนะคะ บางครั้งก็ ตอนนั้นหนูมาสัมภาษณ์งวดนั้นที่ให้สองแปดให้หยังมันไปออกฮานอยแรกมา
แม่น
<laughs> ออกฮานอยแรกทั้งบนทั้งล่างโอ้บางครั้งก็ไปออกลาวทั้งบนทั้งล่างนะคะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นเน้นรัฐบาลไทยคือจั่งใด
เพิ่นว่าให้เน้นรัฐบาลไทยงวดนี้ซั่นว่าเพิ่นบอกผมบอก
เน้นรัฐบาลไทย
ครับ
ให้ข้างบนห้าสามแปดข้างล่างห้าหนึ่งนะคะ เน้นบนล่างบ่เน้น
ครับหน้าล่างมาเน้น
อันงัวน้อยนี่ได้ตอนใดนี่
ได้เดือนเดียวแล้วครับ
จ้ะ อ๋อได้เดือนหนึงแล้วบ่พ่ออ๋อ คลอดได้เดือนหนึงแล้ว ช่วงนี้งัวบ่เป็นราคาแม่นบ่พ่อ
แม่น
ต้องทนเลี้ยงไปก่อนเนาะ
นี่แจ้งไปก่อน
ให้มัน ขึ้นราคาค่อยค่อยขาย อู้ยบรรยากาศจั่งซี้พ่อเว้ยคันเป็นหนูหนูผูกงัวไว้หนูนอนอย่างเดียว
ว่าเพิ่นละไปล่าม รถเสียงหน้าเจ้านอน
ล้างหัวไว้
เนาะ
หน้าเจ้า
เลี้ยงหน้านอนไปแล้ว
หลับเลยหนู
ครับครับหน้าเจ้าของไปแล้ว
บ่บ่ต้องห่วงว่างัวสิหายบ่หายราคาถูกปานนี้ผู้ใดสิลักเนาะแบบ
เอาแต่ว่ามีการคุยกับมันน
หนูผูกงัวไว้หนูนอนเลยเหรอนี่
หน้าเจ้าของไปแล้ว
โอ้ยบรรยากาศเป็นตานอนนอนฝันเอาเลขพู้นล่ะ เอาสิสรุปใส่กระดาษให้เด้อ กระดาษอยู่พู้นนะ อ้าวขอบคุณพ่อเหวหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อเหวนะคะห้าสามแปดกับห้าหนึ่งนะคะ ฟ้าล่มค่ะให้ รูปแนวทางของพ่อเหวงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ เพิ่นให้มาห้าสามแปดกับห้าหนึ่งนะคะ เน้นบนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แต่ว่าส่วนมากแนวทางของพ่อเหวจะจะเป็น
เดินไปทางฝั่งลาว
เพื่อนบ้านนะคะทางฝั่งลาว หรือเป็นฮานอยตอนเย็นๆนะคะนะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อเหวนะคะ โอ้ยคนไล่งัวไปแล้วพี่น้อง สภาพนี่นี่ให้นนทิยามาเลี้ยงงัวนี่สงสัยผูกไว้อย่างเดียวนอน <laughs> เย็นเนาะ อยู่บ้านมันก็บ่บรรยากาศบ่ได้จั่งซี้เด้อบ้านเฮานะ อยู่ในบ้านมันจะร้อนนะคะ นะคะ หนองน้ำใหญ่ที่ปูหญ้าอยู่นะคะ บรรยากาศดีดีนะคะ อ้าว เอฟ ซี ส่งหมานกันแนวทางของพ่อเหวนะคะ